ไปต่อไม่ได้ อ๋อ อ้าวโรส
ยกมือขึ้น อัมเบอร์ไอส์นี่อัลฟามิเรนดาอยู่ที่ไหน
มีอายังไม่ตาย
ยังอยู่ที่บารัมพิธีเธอระวังตัวมากด้วย
ให้ตาย เป็นคุณจริงๆด้วย ผมดีใจที่คุณปลอดภัยมีอาคุณมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันถูกจับมา และโดนใช้ทดลอง
เดี๋ยวนะคุณพูดว่ามีอาเหรอมีอาวินเทอร์สเหรอ
ตัวเป็นๆข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ยังกับสงครามนะแต่พวกเรารับมือได้
อย่าวอกแวก โฟกัสที่ภารกิจไว้ฉันกำลังไป
เดี๋ยว คุณทิ้งฉันไว้ที่นี่ไม่ได้นะ คุณสัญญาแล้วนี่ คุณบอกว่าจะปกป้องพวกเรานะ เราทำทุกอย่างที่คุณขอเราย้ายมานี่และทุกอย่าง และฉันก็ไม่สน ตราบใดที่เราได้อยู่ด้วยกัน บอกฉันมา สามีของฉันอยู่ที่ไหน ลูกสาวฉันอยู่ที่ไหน
อีธานเขา จากไปแล้ว ผมช่วยเขาไม่ได้ แต่ผมยังช่วยโรสได้ มาเถอะ ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว
หมายความว่ายังไงเขาจากไปแล้ว
เขาตายแล้ว ผมเสียใจมีอาแต่เราต้องไปแล้ว เราต้องทำลายหมู่บ้านนี้ซะ
ไม่ คุณคิดผิดแล้ว ฉันพยายามเก็บความลับเอาไว้แต่ คุณไม่เข้าใจหรอกว่าเขาพิเศษแค่ไหน
อ๋อ อีธานน่าจะยังไม่ตาย ไม่น่าจะติดเชื้อจาก นี่ไง <laughs>
เกิดอะไรขึ้น มีใครอยู่งั้นเหรอ โคตรหนาวเลย นี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พระเจ้าหนาวชะมัด ให้ตายสิร่างกายฉัน
แกนี่โง่จริงๆ
เอเวอร์ลีน ทำไมเธอถึง
แก ตายแล้ว
ตายเหรอ หมายถึง มิแรนดา เธอ ไม่ ฉันต้องไปช่วยโรส
ผิดแล้วไม่ใช่มิแรนด้าหรอก แกน่ะตายมาตั้งนานแล้ว
พูดอะไรของเธอ ฉันยังต้อง
เห็นไหม มิแรนด้าไม่ได้ฆ่าแก ไม่คิดว่ามันแปลกเหรอ ไม่ว่าแกจะบาดเจ็บแค่ไหน จำได้ไหม3 ปีก่อน ที่บ้านเบเกอร์ แก ถูกแจ็คฆ่าตาย แกตายที่นั่นเมื่อ3 ปีที่แล้ว
เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทาง
<laughs> แกไม่ควรจะมีชีวิตด้วยซ้ำ
เลิกปั่นหัวฉันได้แล้ว
แก ไม่ควรมีชีวิต
ไปตายซะ งั้น ฉันเป็นอะไรล่ะ ฉัน ที่ผ่านมาทั้งหมด โรส มีอา ฉัน
เข้าใจหรือยัง <laughs> ร่างกายแกก็คือเชื้อโม <laughs> แกจะไม่มีวันได้เจอครอบครัวอีก
ครอบครัวเหรอ ครอบครัว ไม่ โรส ฉันต้อง ช่วยลูกสาวฉัน
แกน่ะตายแล้ว <laughs> ตาย
ฉัน จะต้อง ช่วย โรส
ในที่สุดคุณก็ฟื้นแล้ว
ผมอยู่ที่ไหน
เกวียนผมเองครับอีธานคุณฝันร้ายนะ
ดุกเหรอ
การต่อสู้ของคุณกับไฮเซนเบิร์กช่างน่าตื่นเต้นมากๆแต่ไม่เคยคิดเลยว่ามิแรนดาจะปรากฏตัว
ผมสลบไปนานแค่ไหน
อีกไม่นานก็เช้าแล้วครับ
ดุก ช่วยผมหน่อย พาผมไปหามิเรนดาได้ไหม
ผมรู้อยู่แล้วเรากำลังจะไปที่นั่น อีกไม่นานก็ถึงแล้วล่ะ
ขอบคุณ
<laughs> แต่อีธานคุณแน่ใจเหรอร่างกายของคุณ กำลังสลาย
ผมแน่ใจ
ผมก็ไม่น่าถามเลยนะ
ถ้าเรื่องไม่น่าถาม แล้วคุณล่ะเป็นอะไรกันนะ
<laughs> ขนาดผมเองยังตอบไม่ได้เลยครับ ถึงแล้วครับ
ผมติดหนี้คุณนะ
คุณวินเทอร์ส ผมเกรงว่าคุณจะมีเวลาเหลืออยู่อีกไม่นาน คุณพร้อมนะครับ
แน่สิ ผมต้องทำให้ได้ ต้องรีบแล้ว
ไป ต้องรีบต้องรีบ ทางไหนอะทางนี้เหรอ ไม่ใช่ ท่านบูชามีตรงนี้ปะ โอ้โห มันจะมีของให้เก็บอีกอะ ไม่รู้ละ
คุณมีอาวุธและไอเทมพอไหมครับ
ซื้อก่อน โอเคผมกำลังจากที่ซื้อของเสร็จแล้วนะ เดินต่อ เติมยาปะ เดินไม่ได้เลยวิ่งไม่ได้ เติมมันก็วิ่งไม่ได้อยู่ดี คุณหลอกดาว
หลีกทางไปซะ
ปืนลูกสองเราซื้อปืนลูกซองมา
ฉันต้องรีบไปต่อ
อ๋อ เอวาตัวน้อย ลูกสาวคนสวยของแม่ จงมาหาแม่ เอวา ใช่ลูกหรือเปล่า โอ้ แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน อะไรนะ พลังของฉันกำลังจะหายไป
โรส มิแรนดา
น่าสนใจ ร่างกายของแกไม่ธรรมดาเลย
ส่งโรสมา เดี๋ยวนี้
แกจะได้เห็น ฉันจะฆ่าแกเมื่อไหร่ก็ได้ทุบ
แย่งเธอมาเร็ว
ปล่อยสิ
ฉันรอช่วงเวลานี้มาทั้งชีวิต แกคิดว่าจะพรากมันไปจากฉันนั่นเหรอ ฉันจะเอาสิ่งที่เป็นของฉัน ปรารถนาของฉันจะเป็นจริง
ไม่
โรสจะเป็นของฉัน
อะไรกันวะเนี่ย
แกทำหน้าที่แกแล้วคุณวินเทอร์ แกกำจัดลูกๆไร้ค่าของฉันและปลุกเชื้อเมกะไมซีที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องห่วงโรสหรอกนะ รับรองว่าฉันจะมอบความสุขที่แท้จริงให้เธอเอง แกจะได้ตายอย่างสงบ ตลอดกาล
ฉันไม่ปล่อยแกเอาไว้แน่
อื้อหือ
แกน่าจะเข้าใจความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกใช่ไหม ทำไมแกถึงไม่เข้าใจฉัน
แกไม่เข้าใจหรือไงว่าโรสคือลูกของฉัน ไม่ใช่ของแก
ทุกอย่างมันจบแล้ว แกจะเข้ามาขัดขวางไม่ได้ เมกะไมซีดช่วยให้ฉันหลุดพ้นความสิ้นหวัง มันมอบพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับฉัน
ก็เออสิวะมันถึงทำให้แกเป็นบ้าไงล่ะ
ไม่มีใครหนีความตายพ้น
แล้วมึงจะชุบลูกมึงขึ้นมาทำไมแล้ว โอ้โหลูกไฟ ต้องฮิวต้องฮิว
จะฆ่ายังไงดีนะ
ทำไมเมาส์มัน
โอ้เมกะไมซีที่ยิ่งใหญ่ จงฟังคำวอนข้า
เฮ้ย
เอาละคุณวินเทอร์ ถึงเวลาปล่อยให้ฉันดูแลโรสได้ จงหยุดและตายซะ
ใครจะยอมวะ
ตาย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  <laughs> ฉันจะเอาลูกสาวแกกลับมา <laughs> ฉันเข้าใจความรู้สึกของแกนะวินเทอร์ เข้าใจจริงๆ แต่เวลาของแกหมดแล้ว เมื่อฉันรวมร่างโรสกับเมกะไมซีลูกสาวของฉันจะกลับมาในที่สุด ฉันรอมาเป็นร้อยปีร้อยปี ทั้งหมดเพื่อวันนี้ ทำไมถึงไม่ยอมตายสักที ตายซะ ทำไมแกถึงไม่เลิกยุ่งสักทีช่วยโรสไปทำไมในเมื่อแกกำลังจะตายแล้วนี่
เธอเป็นลูกสาวฉันไว้ ยายโรคจิต
ฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาแย่งโรสหรือลูกสาวของฉันหรอก
อันนี้ต้องฮิวละ ไม่ได้
เจอนี่หน่อย ฉันไม่เคยเห็นมนุษย์อยู่ได้โดยไม่มีหัวใจแน่ใจหรือว่าแกไม่ใช่พวกเดียวกับเรา พวกชาวบ้านลูกทั้ง4 คนของฉันพวกมันไม่ได้ช่วยบรรเทาความโดดเดี่ยวของฉันสักนิด
คิดบ้างไหมว่าแกนั่นแหละคือตัวปัญหามิแรนดาแกน่ะรักใครจริงๆไม่ได้หรอก
ชีวิตของแกจบแล้วคุณวินเทอร์ ทำไมถึงยังสู้อีก
อึดจริงนะตัวเนี้ย
ทำไมแกถึงไม่ตาย นี่คือวาระสุดท้ายของแกอีธานวินเทอร์ส แกจะได้ตายจริงๆเสียที ฉัน ลูกของฉัน เอวาของฉัน
โรส ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไรแล้ว
อีธาน อีธาน ไม่เอาหน้าอีธาน เร็วเข้าอีธานตื่นสิ โอ้ไม่
คริส
อีธาน นายทำได้แล้วมันจบแล้ว
ฉันว่าเราต้องจากกันแล้วล่ะ
อีธาน เราต้องไปแล้ว ไปต่อเรื่อยๆอีธาน มันมีระเบิดอยู่ข้างในและแรงพอจะระเบิดทั้งหมู่บ้าน ดูนี่สิ เราต้องรีบไปให้ไกลก่อนที่ฉันจะกดปุ่ม ให้ตายสิ มีอารอนายอยู่นะ เธอยังไม่ตายได้ยินไหม ยังไม่ตาย
มีอาเหรอ ผมขอโทษนะ ผมรักคุณ ดูแลโรสให้ปลอดภัย
เฮ้เฮ้ เฮ้ย นายไปบอกเธอเองสิ เร็วเข้าอีกไม่ไกลแล้ว
ช่วยปกป้องเธอ สอนให้เธอเข้มแข็ง
ให้ตายสิ
ลาก่อนโรสแมรี่
อีธาน
ตายอย่างพระเอกใช่ไหม
โรส
ไปขึ้นบินเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิ อีธานล่ะ
ไปเร็วเข้าเราต้องไปให้ห่างจากระเบิด
ไม่ เราไปไม่ได้นะถ้าไม่มีสามีฉัน
เมียนั่งลงแล้วรัดเข็มขัด
บอกฉันมาก่อนว่าอีธานอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่าเขาไม่มีวันทิ้งเราแน่ บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นเขา นั่นอะไรนะ
ผมบอกให้คุณนั่งไง
ไม่นะ เขาอยู่ไหน คริส คุณทำอะไรลงไป
เขาตายแล้ว ผมพยายามแล้ว เขายอมอยู่เพื่อเราหนีมาได้ ผมเสียใจ
หัวหน้า คุณต้องมาดูนี่ BSAA ไม่ได้ส่งทหารมา นี่มันอาวุธชีวภาพ
มันคิดบ้าอะไรกันอยู่
ขอคำสั่งครับหัวหน้า
ไปรับสมาชิกที่เหลือ ตั้งเส้นทางไปศูนย์บัญชาการ BSAA ยุโรป ต้องมีคนชดใช้
Resident Evil Village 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 และแล้วนิทานก็ได้จบลงไป
Long, long ago, I went searching for berries.